สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ในวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โดยนายโจไบเดนได้แสดงความเห็นในเรื่องของการค้านะครับที่ไม่เป็นธรรมของฝ่ายจีน รวมทั้งแสดงความกังวลใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับทั้งในฮ่องกงในซินเจียงนะครับรวมทั้งท่าทีของจีน ทางด้านความเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนี้นะครับรวมทั้งเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของไต้หวันนะครับ นอกจากนี้ผู้นำของสองประเทศมหาอำนาจนะครับยังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการระบาดของโควิด -19 นะครับเรื่อง climate change นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของทางด้านภูมิอากาศ รวมทั้งการที่มหาอำนาจตอนนี้เริ่มนะครับที่จะลงทุนแล้วก็มีการผลิตอาวุธเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งมหาอำนาจในระดับภูมิภาคต่างๆ ทั้งหลายนะครับ ทั้งสองผู้นำนะครับโจไบเดนกับสีจิ้นผิง ให้คำมั่นนะครับว่าจะร่วมมือกันนะครับในเรื่อง climate change นะครับร่วมมือในการดูแลไม่ให้โลกร้อนนะครับรวมทั้งการจำกัดการขยายการผลิตอาวุธนะครับอย่างไรก็ตามท่าทีของนายโจไบเดนยังไม่ได้แตกต่างจากท่าทีของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างมีนัยสำคัญแต่ประการใดนะครับ เพราะว่าไบเดนก็จะไม่รีบเร่งนะครับในการยกเลิก tariff หรือว่ากำแพงภาษีที่เก็บกับสินค้านำเข้าจากจีนนะครับ รวมทั้งกองกำลังทหารของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียนี้ก็จะยังไม่ลดลงแต่ประการใดนะครับ โจไบเดนส่งสัญญาณว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับเข้าสู่ช่วงของ intense competition หมายความว่าจะแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะครับ โดยทางสหรัฐอเมริกาจะรีบเร่งนะครับหาความร่วมมือกับพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าทางด้านเอเชียนะครับในเรื่องการสกัดนะครับหรือว่าในเรื่องของการต่อกรกับจีนในภูมิภาคนี้ครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ